สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แฮททริกติดขอบ ขอพาคุณคุณผู้ชมย้อนรอย ยี่สิบ ทีมในประวัติศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในแต่ละฤดูกาลของพวกเขา ในยุคปัจจุบันเริ่มเป็นเรื่องปกติแล้วที่เราเห็นบรรดายอดทีมยักษ์ใหญ่คว้าแชมป์หลายรายการมาครองได้ในทุกๆฤดูกาล ช่องว่างของความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ การคว้าแชมป์รายการใหญ่เพียงหนึ่งใบอาจไม่เพียงพอที่กุนซือจะการันตีตำแหน่งของพวกเขาอีกต่อไป ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทั้งบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลล้วนต่างเคยมีความยิ่งใหญ่ในลีกของพวกเขามาแล้วทั้งสิ้น การเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ดูจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะถูกยกย่อง และฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ของแต่ละสโมสรมีช่วงไหนกันบ้าง มาดูกันเลยครับโดย part แรกนั้นเราจะพาไปดู สิบ ทีมแรกที่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาของแต่ละช่วงในสโมสรนั้นๆ ไปเริ่มกันเลย เอซีมิลานในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เอซีมิลานชุดคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นับเป็นฤดูกาลหนึ่งที่น่าจดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลภายใต้การคุมทัพของฟาบิโอ คาเปโล มิลานคว้าแชมป์กาโชเซเรียอาโดยมีคะแนนนำห่างอันดับสองอย่างยูเวนตุส สาม คะแนน แม้พวกเขาจะทำได้เพียง สามสิบหก ประตูจาก สามสิบสี่ เกมในลีกเท่านั้น มีเพียงแค่ สี่ ทีมที่ทำประตูน้อยกว่าพวกเขา และ สอง ทีมนั้นตกชั้น อย่างไรก็ตามด้วยรากฐานอันแข็งแกร่งที่ถูกสร้างภายใต้การนำทัพของเปาโล มาดินี และบรังโก บาเรซี ที่เรียกได้ว่าล็อกตายหน้าประตู ขณะที่พวกเขากำลังฉายแสงในเวทียุโรป มิลานกดรวมกัน เจ็ด ประตูใส่โคเปนเฮเกนและ สาม ประตูใส่ปอร์โตและโมนาโกในรอบรอง ในเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับชุดดรีมทีมอย่างบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทัพของโยฮันครัฟในเกมนั้นโรมาริโอ สตอยคอฟ คูมัน และกัวดิโอลาถูกเก็บกวาดเรียบก่อนโดนไป สี่ ประตูต่อศูนย์ในเกมที่มิลานปิดเกมได้ตั้งแต่ หกสิบ นาทีแรกของเกม นอกจากนั้นทีมของคาเปโลยังคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียในฤดูกาลนั้นแม้พวกเขาจะพลาดแชมป์ยูโรเปียนซูเปอร์คัพและอินเตอร์คอนติเนนทัลก็ตาม อาจากในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง อาจจะกลายเป็นทีมยุโรปทีมที่สองที่คว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง โดยคว้าแชมป์เอเรดิวิซีและ เค เอ็น วี บี ครับและยูโรเปียนคัพในชุดตำนานที่นำโดยโยฮันครัฟ โยอันเนสเกน อาโนมูเรน และจอห์นนี่เรปภายใต้การคุมทีมของสเตวานโควาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในลีก โดยพวกเขายิงถึง หนึ่งร้อยสี่ ประตูใน สามสิบสี่ เกมลีก และปิดฉากฤดูกาลด้วยการถล่มวิเทลขาดลอย สิบสองต่อหนึ่ง ต่อด้วยเอาชนะ เอฟ ซี เดนฮาร์ก สาม ประตูต่อสอง คว้าแชมป์ เค เอ็น วี บี คัพมาครองได้ ขณะที่ดินาโม เดรสเดน มาร์เซย์ อาร์เซนอล และเบนฟิก้า ถูกพวกเขาเขี่ยตกรอบในฟุตบอลยูโรเปียนคัพ โดยเป็นโยฮันครัฟทำสองประตูพาทีมเอาชนะอินเตอร์มิลานในรอบชิง ทำประตู สามสิบ ประตูในฤดูกาลนั้นของพวกเขา และพาทีมคว้ายูโรเปียนคัพสมัยที่สองมาครองได้สำเร็จ อาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันสามถึงสองพันสี่ คว้าแชมป์ในฤดูกาลนั้นแบบไร้พ่ายซึ่งไม่มีใครเคยทำได้ในพรีเมียร์ลีกเหมือนพวกเขา เธียร์รี่ อองรี เดนิส เบิร์กแคมป์ แพทริก เวียร่า รวมถึงบรรดานักเตะเพื่อนร่วมทีมต่างถูกยกย่องให้เป็นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดในอาชีพของการคุมทีมอาร์แซน แวนเกอร์ โดยแม้จะพลาดท่าตกรอบฟุตบอลถ้วยด้วยน้ำมือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมิดเดิลโบรและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยแพ้ให้เชลซีนั่นเอง ในฤดูกาลแรกของเวนเกอร์เป็นการพาทีมคว้าแชมป์ลีก เอฟ เอ คัพ ต้องสงสัยเลยว่าฤดูกาลแชมป์ไร้พ่ายเป็นฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียว แอตเลติโกมาดริดฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก แม้วันนี้แอตเลติโกมาดริดจะถูกปรับโฉมให้เข้ากับฟุตบอลยุคปัจจุบันโดยดิเอโกซิเมโอเน่แต่เขาไม่ได้สร้างมันขึ้นมาในแบบที่ไม่มีที่มาที่ไปฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรเกิดขึ้นในฤดูกาล เก้าห้า และ เก้าหก ภายใต้การคุมทัพของราโดเมียร์ แอนติส พวกเขาคว้าแชมป์ลีกลาลิกาสเปนและโกปาเดเรมาครอง โดยมีซิเมโอเน่เป็นหัวใจสำคัญของทีมชุดนี้ แอตเลติโกจบด้วยตำแหน่งแชมป์โดยมีคะแนนนำหน้าบาร์เซโลนารองจ่าฝูงถึง สี่ คะแนน ขณะที่คู่ปรับร่วมเมืองอย่างเรอัลมาดริดก็เสือกกระสนจบอันดับที่ หก พาตั๋วไปเล่นยูโรเปียนคัพรอบคัดเลือก พวกเขาเอาชนะบาเลนเซียไป หก ประตูต่อ ห้า สุดระทึกในเกมโกปาเดเรรอบรองชนะเลิศผ่านเข้าไปชนะบาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษได้สำเร็จทัพตาหมีไม่ได้หวนกลับมาคว้าแชมป์อีกจนกระทั่งในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ภายใต้การคุมทัพของซิเมโอเน่ซึ่งพวกเขากลายเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ลีกโดยไม่ใช่สองทีมเอลกลาซิโกในรอบ สิบ ปีบาร์เซโลนาในฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า ตอนที่เป๊ป กัวเดโอลาเลื่อนจากผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาเบขึ้นมาคุมชุดใหญ่ในปี สองพันแปด แทบไม่มีใครคาดคิดเลยว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรป บาร์ซ่ากวาดล้างทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าและนิยามแนวทางฟุตบอลการเล่นของพวกเขาว่าติกิตากาและครองความยิ่งใหญ่มากที่สุดเท่าที่ทีมทีมหนึ่งจะทำได้ ทีมของกัวเดโอลาเอาชนะแอตเลติกบิลเบาคว้าแชมป์โกปาเดเรก่อนคว้าแชมป์ลีกลาลิกาสเปนในอีก สาม วันต่อมา และปิดท้ายด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่มีสุดยอด สาม ประสานอย่างรูนี่โรนัลโดและเตเบสชนะใน สอง ประตูต่อศูนย์นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกทีมชุดคว้าทริปเปิลแชมป์ยังไม่หยุดสร้างประวัติศาสตร์เท่านี้ในฤดูกาลต่อมาเขาคว้าแชมป์ซูเปอร์โกปายูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกปิดฉากการคว้าแชมป์หกรายการภายในปฏิทินเดียวบาร์ซ่าคว้าทริปเปิลแชมป์ได้อีกครั้งในฤดูกาล สองพัน สิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ด้วยการประสานงานของ เอ็ม เอส เอ็น ที บทขยี้ทีมในสเปนและยุโรปไม่มีชิ้นดี ทีมของกัวเดโอล่านั้นยังคงเป็นทีมชุดเก็บคะแนนได้มากที่สุดในฤดูกาลนั้นนั่นเอง บาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ บาเยิร์นมิวนิกถือเป็นทีมหนึ่งในชุดคว้าแชมป์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้น ทำลายสถิตินับไม่ถ้วนในเส้นทางการคว้า สี่ แชมป์ของพวกเขาทั้งบุนเดสลีกา แชมเปี้ยนส์ลีก เดเบโพคาล และเดเบซูเปอร์คัพ ทีมของจุ๊บไฮเกตคว้าแชมป์ลีกโดยมีคะแนนทิ้งห่างทีมอันดับที่สองถึง ยี่สิบห้า คะแนนเป็นสถิติใหม่ในณเวลานั้นเก็บได้ถึง เก้าสิบเอ็ด คะแนน คว้าแชมป์หลังผ่านไป ยี่สิบแปด เกมเท่านั้น ชนะ ยี่สิบเก้า จาก สามสิบสี่ เกม ทำประตูได้ในเกมลีกทุกนัด และซึ่งเคยเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในลีกก่อนหน้านี้ทว่าแม้ทีมของพวกเขาจะไม่เจองานง่ายในฟุตบอลถ้วย พวกเขาเอาชนะทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของเจเกนคอปในนัดชิงแชมเปี้ยนลีก เดเบโพคาลซูเปอร์คัพ ในเส้นทางการคว้าแชมป์ในนัดชิงเหนือสตุตการ์ด โดยความสำเร็จที่น่าประทับใจที่สุดคือการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก อาร์เยน ล็อบเบนทำประตูในนาทีสุดท้ายที่เวมบลีย์ส่งทีมบาเยิร์นขึ้นแท่นทีมยอดเยี่ยมในโลกณเวลานั้น และลบฝันร้ายในเกมพบกับเชลซีเมื่อสองปีก่อนหน้านี้ต่อไปเบนฟิก้าฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้องย้อนกลับไปไกลหน่อย เบนฟิก้านั้นเคยคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือการคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพ สอง ปีติดต่อกันในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง และ หนึ่งเก้าหกสอง ภายใต้การคุมทีมของกุนซือระดับตำนานอย่างเบลล่าเกตมัน ถ้วยใบแรกมาจากปีที่พวกเขาคว้าดับเบิลแชมป์ด้วยแชมป์ลีกและยูโรเปียนคัพ โดยเกมรุกโชเซ่อาเกวสระเบิดฟอร์ม กดไปถึง สี่สิบสาม ประตูในทุกรายการ ซึ่งฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลแรกที่ยูเซบิโอมีส่วนร่วมในทีมเป็นฤดูกาลแรกอีกด้วย เบนฟิก้าเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการชนะ สิบสอง จาก สิบสาม เกมแรก และพวกเขาเฉือนสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์โดยมีคะแนนนำถึง สี่ คะแนน และแพ้เพียงแค่ สอง นัดตลอดทั้งปี พวกเขาแพ้สุดช็อกต่อวิตอเรียเซตูบัล สี่ ประตูต่อ ห้า ในฟุตบอลโปรตุเกสครับ แต่มันถูกทดแทนด้วยการเอาชนะบาร์เซโลนาในนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพแทน กัตมันตำนานฮังการีสร้างชื่อเหนือเพื่อนร่วมชาติอย่างลาซิโอ คูบาลา ซานดอร์คอสซิล และซอตันซิลบอร์ในเกมที่เบนฟิก้าเอาชนะ สาม ประตูต่อ สอง ก่อนมาย้ำด้วยการชนะเรอัลมาดริด ห้า ประตูต่อ สาม ในฤดูกาลต่อมา แม้ราชันชุดขาวจะได้เฟเรนปุตกัสทำแฮตทริกในเกมนั้นก็ตามโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสอง ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่การคว้าดับเบิลแชมป์ในประเทศในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสอง ภายใต้การคุมทีมของเจเกนคล็อปก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เขาคว้ามาครองได้ แม้จะเริ่มต้นไม่สวยนัก หลังพวกเขาแพ้จุดโทษใน ดี เอฟ แอล Super Cup กับคู่ต่อสู้ร่วมเมืองอย่างชาลเก้ และเก็บได้เพียง เจ็ด คะแนนจาก หก เกมแรกในบุนเดสลีกา แต่หลังจากความพ่ายแพ้ต่อฮันโนเวอร์ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนพวกเขาก็ไม่แพ้ในเกมประเทศอีกเลย โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ระเบิดฟอร์มกดไป สามสิบ ประตูพาทีมเก็บ แปดสิบเอ็ด คะแนน โดยการออกสตาร์ทในฤดูกาลที่ไม่ดีนักส่งผลต่อเกมยุโรปของพวกเขาเช่นกัน โดยจบอันดับสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกแต่หลังจากกำจัดฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาออกไปพวกเขาก็ไม่เคยหันหลังกลับมามองอดีตอีกเลยเซลติกในฤดูกาล หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าหกเจ็ด การคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเซลติกไปแล้วณปัจจุบันนี้ แต่ไม่มีปีไหนที่จะมาเทียบเคียงการคว้าทริปเปิลแชมป์ในยุโรปของพวกเขาในปี หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าหกเจ็ด ได้เลย ภายใต้การคุมทัพของจอห์นสเตนคว้าแชมป์ทุกรายการที่พวกเขาเข้าร่วมไม่ใช่เพียงแค่แชมป์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกและสกอตติชคัพ พวกเขายังคว้าแชมป์สกอตติชลีกคัพ กลาสโกว์คัพ และทำประตูรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประตูจาก ห้า รายการ พวกเขาเอาชนะเรนเจอร์ในสกอตติชคัพไปแบบไม่ยากเย็น จุดพีคของพวกเขาคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด พวกเขาเอาชนะอินเตอร์มิลาน สอง ประตูต่อหนึ่ง คว้ายูโรเปียนคัพไปครองได้สำเร็จในฤดูกาลนั้นเชลซีในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ วันที่มีความสุขที่สุดของเชลซีอาจจะเกิดขึ้นในเมืองมิวนิกในปี สองพันสิบสอง แต่การคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกของพวกเขาเกิดขึ้นในฤดูกาลที่มีฟอร์มของทีมที่ไม่คงเส้นคงวาและจบเพียงอันดับ หก ในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น หลังจากสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตติได้ใน สอง ฤดูกาลก่อนหน้านั้น ดิดิเย่ ด็อกบาระเบิดฟอร์มกดไป สามสิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการด้านแฟรงค์แลมพาร์ดทำไปถึง ยี่สิบหก ประตูขณะที่ฟรองมาลูดาและนิโคล่า อเนลกาทำไปคนละ สิบห้า ประตู อีกทั้งเชลซียังทำลายสถิติกดไป หนึ่งร้อยสาม ประตูในลีกปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกอีกด้วย คะแนนนำหนึ่งคะแนน และในเกมสุดท้ายโชว์ฟอร์มสุดยอดเอาถล่มวีแกน แปด ประตูต่อศูนย์ พวกเขาเฉือนเอาชนะพอร์ตมัธในนัดชิงแชมป์ เอฟ เอ ครับ โดยด็อกบาเป็นคนทำประตูชัยในเกมนั้นด้วย